ครับวันนี้ผมจะพามาชมแนวทางในการแต่งรถสักคันนะครับ คันนี้เป็น sport cruiser นะครับ ใส่ชุดยก 6 นิ้วเข้าไปเผื่อใครที่กำลังมองหาว่าเราจะใส่อะไรบ้างในการแต่งรถสักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ ดูแนวทางว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับราคางบประมาณมันจะสูงมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นรถของช่างสันนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม RAT หรือว่าแรดระยองนะครับ เริ่มกันที่ชุดของกันชนหน้านะครับชุดนี้กันชนหน้าพร้อม side rail ของ Jungle นะครับราคาจะอยู่ที่ 32,000 นะฮะ นี่ของ Jungle แล้วก็ จะประกอบไปด้วย winch นะครับ ของไฮวิน 12,000 ปอนด์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,500 แล้วก็จะมีหัว factor ตัวนี้นะครับซึ่งติดเพิ่มมา ราคา 1,000 หัว factor ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่สเก็นเวลาเราคล้องผ้าใบนะครับ แล้วก็จะมีเมื่อกี้สังเกตเห็น เชือก winch นะครับทีแรกมันจะเป็นสลิงแล้วก็ช่างสันได้ไปเปลี่ยนเป็น สาย winch เชือกนะครับราคาก็จะอยู่ที่ 3,000 บาทนะฮะ อันนี้ชุดยก 6 นิ้วนะครับของยูนิคอนนะชุดยกรวม โช้ค sub tank หน้าหลังนะครับชุดนี้เป็นของมือสองนะครับอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะเฉพาะโช้คเนี่ยถ้าเป็น โช้คอย่างเดียวนะครับโช้คหน้านี่ก็ 12,000 นะโช้คหลัง 14,000 นะครับแต่ว่าเรารวมได้ในราคา 30,000 ก็ถือว่าโอเคนะ side rail นะครับกันชนพร้อม side rail ของ Jungle นะฮะ อันนี้เมื่อเรามองในมุมด้านข้างนะครับนี่เป็นความสูงของชุดยก 6 นิ้วนะ อันนี้ก็เป็น sub tank นะครับ sub tank หลัง ก็ปรับระดับได้นะครับ นี่ sub tank Profender นะฮะ ชุดล้อเป็นของ Cooper STT Pro ไซส์35นะครับหน้ากว้าง 10 R16 นะมาพร้อมกับ แม็กลายเบลเล่ Offset -30 นะครับ ชุดนี้ ยางพร้อมแม็ก4เส้น ราคาอยู่ที่ 53,000 นะครับ กันชนหลังของเปียกระยองนะครับ กันชนหลังชุดนี้ราคาอยู่ที่ 12,000 นะครับ นี่มี ลายเลเซอร์ด้วย สำหรับกันชนชุดนี้นะครับมันจะดีอย่างหนึ่ง มันจะมีรูสำหรับเสียบ high lift jack พอดีเวลาที่เรายกรถนะครับซึ่งบางรุ่นมันจะไม่มี ถ้าใครที่ซื้อกันชนหลังก็ ถ้าให้ดีลองสังเกตดูนะครับว่ามันมีที่สำหรับเสียบ high lift jack หรือเปล่านะ นี่ก็ sub tank ด้านล่างของชุดยกยูนิคอน6นิ้วนะครับ ท่อยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ เหนือเพลาขึ้นไปเนี่ยจะสังเกตมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาตัวนี้ก็คือ ตัวค้ำเพลานะครับ ชุดตัวค้ำเพลาตัวนี้นะครับช่างสันได้ไปติดตั้งเพิ่มที่สเต็ปอัพชลบุรีนะในราคา 2,500 นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นก้อนรอง4นิ้วซึ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เดิมทีมันก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าไปเปลี่ยน จาก6นิ้วเป็น4นิ้วแล้วก็มาใส่ชุดแหนบยกนะมันจะโค้งเข้ารูปตัวนี้นะครับก้อนรอง4นิ้วนี่ก็ 2,500 นะครับบวกแหนบยก4นิ้ว 9,900 นะครับ sport cruiser เครื่อง 3,000 นะครับปี 2003 ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งมันจะ ขับง่ายหน่อยนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์ ในส่วนของชุดล้อหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมี ติดตั้งฟรีล็อกเข้ามานะถ้าเป็นมือหนึ่งนี่ก็จะ หลายตังค์อยู่นะครับแต่ส่วนมากเขาจะเล่นมือสองกันก็ประมาณสัก 2,500 3,000 ราวๆนี้แหละนะครับ แม็กตัวนี้มันลบ30นะครับมันก็จะยื่นออกมาเยอะนะยื่นออกมาข้างนอก เวลาที่เราใส่ชุดยกเนี่ย เราต้องใส่แม็กให้เป็นออฟเซ็ตลบนะครับเพื่อให้ยางมันยื่นออกมาเวลาเลี้ยวมันจะได้ไม่ติดพวกแชสซีพวกชุดปีกนกต่างๆนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีก้อนรองนะครับซึ่งจะอยู่บนบูชปีกนกเนี่ย เวลาที่จะใส่ก็ ให้ดูยี่ห้อแล้วกันนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อมัน ไม่ตรงรุ่นมันต้องได้ปรับแต่งเยอะแล้วก็ ควรให้มีตัวนี้นะครับที่อัดจระบี มันจะได้ถนอมยืดอายุการใช้งาน ของ ตัวบูชปีกนกบนตัวนี้นะครับดอกยางเริ่มจะสึกตามอายุการใช้งานนะครับเวลาที่รถวิ่งไปบนถนนดำนะครับ เวลาคุยกันต้องตะโกนเอานะ <laughs> เสียงดอกยางบนถนนนี่ดังมากเลยครับ ยางมัดมันจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับปีกนกไม่ชันมากนะครับ Snorkel ของ Safari นะครับ ชุดนี้ราคาจะอยู่ที่ 13,000 ถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อก็ราคาก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ขึ้นอยู่กับเกรดกับคุณภาพด้วย ของแต่งชิ้นอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยนะฮะ การแต่งรถเนี่ย ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็แต่งตามใจตัวเองก็คือความชอบนะฮะ อีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องดูตามงบประมาณของเราด้วยนะฮะ การเลือกใช้ของที่มีคุณภาพต่ำลงมานิดนึง หรือว่าของมือสองนะฮะเพื่อให้ได้ราคาที่มัน งบที่มันไม่บานปลายมากเนี่ย มันก็จะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเรา แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการใช้งานนะครับ ต้องเน้นที่มันใช้งานได้จริงนะครับ สามารถลุยสามารถออกทริปท่องเที่ยวได้จริงนะ ของดีไม่จำเป็นต้องแพงนะครับ แต่ของแพงมักจะดี ครับและนี่ก็คือแนวทางในการแต่งรถที่นำมาให้ชมกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ